ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 20 กรกฎาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเย็นกันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ตลาดอเมริกาจะเปิดนะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับใครที่รับชมกันอยู่หรือเพิ่งมารับชมกันครั้งแรกแล้วชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานของเรานะครับแล้วใครที่สนใจเข้ามาร่วม ในห้อง member กับเรานะครับก็ถือว่าเข้ามาร่วมรับชมในห้องเทรดห้องวิเคราะห์ของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มมาด้วยเลยได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์สำหรับการเข้าห้องเทรดห้องซูมมานั่งพูดคุยกันเนี่ยในทุกๆรอบของการก่อนที่จะทำการวิเคราะห์นะครับก็สามารถมาปรึกษาสอบถามข้อมูลต่างๆกันได้นะครับหรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานครับได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้รวมถึงยังได้สิทธิ์ต่างๆในส่วนของ member กันด้วยนะครับก็สามารถเช็คสิทธิ์ member ได้ที่ Line แอดของเราเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามพลาดเลยครับในส่วนของแผนการเทรดนะครับนอกเหนือจากบทวิเคราะห์แล้วเราจะยังมีแผนการเทรด อัปเดตให้กับ member กันด้วยนะครับก็เป็นแนวทางการเทรดที่ ต้องบอกว่าก็เราใช้เทรดกันด้วยกันนั่นแหละนะครับก็เทรดเป็นเพื่อนกันไปนั่นแหละก็ถือว่าเป็นแนวทางนะครับแต่อย่างที่บอกอยู่เสมอนะครับ ให้เป็นแนวทางการเทรดเพราะฉะนั้นอย่าคือถ้าเกิดใครที่ไม่มีความรู้เลยหรือเพิ่งมาเทรดผมอยากให้ศึกษาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยอยู่ๆเทรดแล้วจะได้หมดมันไม่ใช่มันขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะครับทั้งในเรื่องของการจัดการเงินนะครับการเลือกที่จะเสี่ยงในแต่ละจังหวะการหากลยุทธ์ส่วนบุคคลนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เรามีสอนให้ฟรีด้วยหรือไปดูคลิปย้อนหลังที่เราสอนต่างๆกันได้นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับยังไงก็มีความรู้ไว้บ้างนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยยื่นอะไรก็รับฟังหมดนะครับอันนี้ก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันคือแนวทางการเทรดนะครับนะก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ โอเคครับผมได้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าบทวิเคราะห์ของเราดีกว่านะครับ ปรับแผนก่อนตลาดเปิดนะครับก็ มาดูที่ภาพเดือนก่อนนะครับจริงๆภาพเดือนภาพวีคผมอาจจะผ่านไปไวๆใครมาดูครั้งแรกไปดูบทวิเคราะห์วัน เสาร์ทุกวันเสาร์นะครับผมจะมีบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ให้ตรงนั้นจะลงลึกในเรื่องของภาพเดือนภาพวีคแล้วก็เทรนด์ด้วยรวมถึงถ้าเกิดใครดูเทรนด์ฟังชื่อเทรนด์ไม่ออกผมพูดชื่อเทรนด์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็น MN 1D 1D 2นะครับผมอธิบายทั้งหมด บนบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์แล้วนะครับเดี๋ยวเข้ามาแล้วเอ๊ะทำไม พูดไม่รู้เรื่องเลยนะครับชื่อเทรนอะไรก็ไม่รู้ ผมพูดไว้ก่อนเพราะว่า มีจริงๆนะครับ มีคนไม่ฟังอะไรเลย สงสัยจะข้ามตอนต้นแล้วไปดูช่วงกลางใช่ไหมนะครับแล้วก็บอกว่าพูดชื่อเทรนอะไรไม่รู้เรื่องนี่ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ ในภาพเดือนครับยังติดแนวรับสำคัญ 1,700 นะครับ 1,700 ยังติดบริเวณนี้อยู่นะครับก็ต้องบอกว่า ติดตามมา2 สัปดาห์เนื้อหาดีมากขอบคุณครับขอบคุณครับคุณ คาร์เพนเตอร์ ในส่วน 1,700 ครับยังติดอยู่ MN1 ยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นให้ระวังแรง rebound แรงเสมอนะครับผมมองถึงการ rebound แรงแล้วมีโอกาสขึ้นกลับทดสอบด้วยนะครับแต่ยังไม่อยากไปคุยถึงขนาดแบบเฮ้ยจะกลับ 2,000 แล้วยังจนกว่าที่ผมจะเห็นเทรนด์หรือพฤติกรรมการกลับตัวนะครับแต่ยังต้องระวังอยู่ผมไม่รู้ว่าแรงที่จะเข้าเนี่ยจะเข้าด้วยอะไร จะเข้าด้วยการที่เฟดออกมาประกาศว่าฉันไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า ไม่รู้นะเดาพูดเอาเล่นๆนะครับนะหรือว่าประกาศปรับออกมา 0.25 0.5 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนคาดหวังครับตามคาดหวังนะคือ 1% แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากระแสของ 1% เริ่มลดลงไปจนกระทั่งมี forecast ออกมา 0.75 แต่ทีนี้สมมติมันพลิกกระดานหมดเลยพลิกลิ้นเลยเอาง่ายๆเฟดพลิกลิ้นไปเลยนะครับคือตอนนี้ถามว่าเฟดพลิกลิ้นไหมก็ไม่ แต่การขึ้นดอกเบี้ยมันคือช่วยกันลดสภาวะเงินเฟ้อ แต่ส่วนหนึ่งตอนนี้โลกมันก็มองว่าน้ำมันมันก็ลงอ่ะ ใช่ไหม หลังจากล่าสุดก็ปรับขึ้นมาอีกแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอดูครับเพราะว่าเขามองว่าน้ำมันมันเริ่มไม่ได้ขึ้นแล้วแล้วก็มีการปรับตัวลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเงินเฟ้ออาจจะลดลงได้นะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามตรงนั้นด้วยอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่รู้นะถ้าเกิดจะกระตุ้นราคาให้ทองขึ้นจริงๆก็คงจะแบบ ปรับขึ้นลดกว่าคาดการณ์ ให้พูดอย่างนั้นดีกว่านะครับ ก็ให้ระวังไว้เสมอแต่ถ้าเกิดหลุดมา 1680 อันนี้ภาพของการเป็นเทรนขาขึ้นของเทรนเดือนจะจบลงทันทีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนที่อยู่กันมา 4-5 ปีแล้วนะครับอยู่กันมานานนะครับถ้าเกิดว่าจะไปกันง่ายๆจากกันง่ายๆหรือเปล่าก็ต้องรอดูตรงนี้แหละนะครับ มาดูในส่วนของภาพ week ครับภาพ week ต้องบอกว่ามันมีสัญญาณที่ให้เราระวังอยู่ก็คือจะต้องทำใจเผื่อแหละราคาอาจจะลงมา 1680 ก็ได้จากอะไรจากสัญญาณแท่ง week ที่จบมาในสัปดาห์ที่แล้ว ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัว นะครับยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเข้ามาใน time frame ระดับ week เพราะฉะนั้น มันยังมีโอกาสที่จะปิดแดงต่อได้อันนี้คือตามสัญญาณนี้นะครับแต่ส่วนหนึ่งมันลงมารับมันลงมาไกลและมาเจอรับสำคัญ1700ทำให้ผมเองก็มองแหละว่าเฮ้ยขอลุ้นหน่อยแล้วกันขอยกย่อหน่อยแล้วกันยกย่อมาไหนยกย่อมาสัก1770ได้ไหมอันนี้คือเป้าสุดท้ายของผมสำหรับการย่อนะฟังให้ดีนะ ยกย่อสำหรับการย่อของอะไรของเทรนลง นะครับของเทรนลงเพราะฉะนั้น ยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ การจะเป็นขาขึ้นได้มีเงื่อนไขอยู่นะครับเดี๋ยวคุยกัน เพราะฉะนั้นผมมองแค่ว่าเอ้ยถ้าย่อมา1770เนี่ยฉันจะขอ short ด้วยขอตาม short ด้วย แล้วไปเอาล่างได้ไหมนะครับหรือเอาง่ายๆ1680มาก่อน แล้วก็ไปเอา1650อะไรประมาณนั้นเพราะอะไรเพราะ trend day ยังไม่จบ ถูกไหม trend day ยังไม่จบแต่อย่างที่ผมบอกไงว่าไอ้ภาพใหญ่มันลงมาชนรับสำคัญก็มีโอกาสเด้งผมก็เลยชะลอถอนคันเร่งฝั่ง short ลงไปบ้างนะครับไม่บ้างอ่ะหมดเลยนะครับก็คือเดี๋ยวรอยกขึ้นมาแล้วค่อยเก็บใหม่แต่ถ้าไม่ยกขายหมูก็ช่างมันเพราะว่าเก็บมาไกลพอสมควรละนะครับระยะที่จะ rebound ขึ้นมามันก็ยังมีอยู่ ก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับก็เลยชะลอเรื่องของการ short ลงไปบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะ follow จริงๆเดี๋ยวค่อยว่ากันขอหาฐานหาพฤติกรรมก่อนตอนนี้หาฐานหาอะไรไม่เจอเลยนะครับราคามันลอยไปหมดลอยไปทุกอย่างเลยนะครับ มาดูในส่วนของภาพ day นะครับภาพ day ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีความพยายามขึ้นนะครับมีความพยายามขึ้นอยู่ แต่ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นมา17224 1720ต้านแบบนี้ก็ถูกทุบกลับลงมานะครับแต่ผมมองต้านย่อยเอาไว้นะครับบริเวณ1730นะครับก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้1770นะมันเป็นต้านสุดท้ายเป็นย่อสุดท้ายที่ผมคาดหวังว่ามันจะไปแต่ระหว่างทางนะครับมันจะมีตั้งแต่1730 1750ที่อาจจะมีเก็บของติดปลายนวมมาบ้างหรือโยนหินถามทางเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าจะเล่นจริงๆหนักจริงๆก็คงจะยังนะครับแต่ว่าต้องเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้ศึกษาพฤติกรรมแล้วกันนะครับราคาอาจจะยกมาแค่1730 40แล้วก็ปรับตัวทิ้งลงมาเลยได้ไหมก็ได้นะครับก็ยังได้อยู่นะทีนี้อย่างที่ผมบอกไว้ว่าไอ้ภาพเดือนเนี่ยมันลงมาลึกลงมาไกลแล้วถ้ามันไม่หลุด 1,700 จำได้ไหมครับ ในส่วนของภาพเดือนนะแล้วถ้ามันไม่หลุดจาก 1,700 มันมีโอกาสยกยาวได้ มันมีโอกาสกลับไปขึ้นได้ ทีนี้การกลับไปขึ้นการกลับยกยาวมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับต้องมองแบบนี้ครับถ้ามันยกมาแน่นอน 1750เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่จะ ถูกทุบก่อนแหละเป็นเรื่องธรรมดานะครับถูกทุบก่อนเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ากลับขึ้นมาชนต้านและมาเจอเทรนหลักที่เป็นเทรนขาลงแบบนี้เนี่ยอาจจะถูกทุบมาก่อนแล้วยกทีนี้พอถ้ายกซ้ำตรงนี้ ไอ้จังหวะแบบนี้แหละคือสัญญาณที่จะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนได้ จะเป็นสัญญาณเปลี่ยนเทรนนั่นหมายความว่าไอ้ภาพเดือนน่ะมันอาจจะทิ้งหางทิ้งไส้ลงมาแบบนี้ พอนึกภาพทันไหมครับ อันนี้คือแท่งเดือนมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดแบบนี้เกิดขึ้นอะไรเดือนหน้ามีโอกาสขึ้นได้ไหม ได้ไหม ถ้า pattern day อันนี้เดานะเดาแต่การที่มันจะขึ้นได้อย่างที่ผมบอกนะ วันที่27นี้ ถ้าปรับดอกเบี้ยต่ำกว่าคาดการณ์มีโอกาส pattern นี้ นะครับแต่ค่อยๆแกะกันไปทีละจังหวะนะค่อยๆแกะกันไปทีละจังหวะก็เอาเป็นว่าต้านแรก 1750 สำหรับภาพใหญ่หน่อยนะครับแต่ภาพเล็กๆภาพ4ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมี1730เดี๋ยวพาไปดู นะครับก็เอาเป็นว่าเริ่มเห็นการที่ขอหมดแรง หมดแรงมากแต่ยังไม่เห็นสัญญาณแบบ จริงๆโดยพฤติกรรมของการกลับตัวนะครับมันมักจะมีอะไรมีการสะบัดก่อนแล้วก็ยก ทีนี้ไอ้การสะบัดชุดไอ้ชุดนี้จริงๆถ้าเกิดมันทุบลงมาแล้วมันยกเลยมันก็นับว่าเป็นการสะบัดของราคาได้ก่อนเปลี่ยนเทรนด์ แต่ว่า ทุบมาแล้วค้างไงจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้นะ1720 1725เนี่ยติดอยู่ แถวนี้เหมือนกัน คือถ้าเกิดมันทุบลงมาแล้วยกเลยยกได้แบบนี้อ่ะไอเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณกลับตัวได้แต่พอติดต้องพิจารณาก่อน ยกมาแล้วย่อติดไหมแล้วยกซ้ำไหมอ่ะก็ดูหลายพฤติกรรมนะครับต้องบอกว่าดูหลายพฤติกรรมนะแต่ว่า ยังติดอยู่แบบนี้ก็ยังแอบลุ้นลึกๆว่าจะรับอยู่แล้ว กลับยาวเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเอาเป็นว่ามาวางแผนในช่วงวันนี้คืนนี้กันดีกว่าจะมีอะไรบ้างรับต้านอยู่ตรงไหนบ้างนะครับต้องมามองที่4ชั่วโมงนะครับเมื่อสักครู่ใครอยู่ในห้อง เข้ามาในห้องเทรดนะครับเข้ามาในห้องซูมน่าจะพอได้เห็น brief กันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับแผนการเทรดสั้นระหว่างวันก็ brief กันลงไปให้ถึง5นาที15นาทีนั่นแหละนะครับก็เป็นเคสพิเศษแล้วกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้แต่ว่าในส่วนของภาพ4ชั่วโมงนะครับยังให้กรอบเดิมนะผมยังเน้นที่กรอบเดิมนะครับ D2 ของ4ชั่วโมง นะครับยังเล่นกรอบนี้อยู่ D2 ถึง D2.3 ของ4ชั่วโมง กรอบเดิมสังเกตพฤติกรรมนะครับผมจะขอเรียกมันว่า1 2 3ไม่เอา D นี่แหละ D2 นะครับ ผมขอเรียกมันว่า D2 นะคือเข้าใจตรงกันนะครับเอาเส้นนี้นะ เราอยู่ในภาพ4ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเล่นตั้งแต่ D2 ถึง D2.3 นะครับพอเราเห็นในกรอบนี้แล้วต้องบอกว่าที่เราเห็นก็คือราคากรอบใหญ่เล่นตรงนี้แต่หลังจากที่ราคาลงมาเล่นถึง D2.3 แล้วยกกลับมาเหนือ D2.2 เนี่ย ราคามันพยายามกลับลงมาแต่กลับไม่ได้เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่มันบอกเพราะนั้นถามว่าด้วย pattern ด้วยภาพของมันชุดนี้คือ sideway down การเล่นแบบพฤติกรรมแบบ sideway down คืออะไรก็เล่นเส้นบนเส้นล่างเส้นบนเส้นล่างอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ทดสอบล่างแล้วไปไม่ได้ไปไหนครับ ก็ต้องกลับมา D2 ก็พฤติกรรม sideway ครับ เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าจะยังมีโอกาสยกตัวกลับมาหา D2 ได้อยู่อันนี้ภาพ4ชั่วโมงใครเล่น4ชั่วโมงลองวางแผนดู นะครับพฤติกรรมตอนนี้ล่าสุดถ้าเรามองชุดนี้นะครับก็เป็นลักษณะของการ ยกตัวขึ้นมาปรับตัวขึ้นมาซึ่งชุดนี้เดี๋ยวจะไปมองใน1ชั่วโมงที่ชัดขึ้นแล้วกันนะครับแต่เอาเป็นว่าถ้ายกมาชุดนี้ก็มองลักษณะแบบนี้แบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นพอยกชุดนี้ก็ต้องดูครับว่าแนวรับที่ลงมาเนี่ยล่าสุดในคลื่นหรือใน จุดย่อชุดนี้ครับจุดย่อชุดนี้เท่าไหร่เดี๋ยวไปเห็นชัดๆกันในชั่วโมงแล้วกันเพราะนั้นจากจุดย่อตรงนี้ย่อมาแล้วไปไหนก็รอยยก ยังภาพเดิมเพราะอะไรมันกลับมาต่ำกว่า D 2.2 ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย D 2.2 มันกลับลงไปไม่ได้พอกลับลงไปไม่ได้ให้น้ำหนักขึ้นบน โดยที่จุดตัดขาดทุนก็สวิงนี้ เดี๋ยวเปิด1ชั่วโมงจะชัดขึ้นนะครับค่อยๆไปกันนะค่อยๆไปกันนะแต่ผมไม่ได้หมายความว่าลงไม่ได้นะมันอาจจะทุบลงเลยก็ได้ แต่ทำไมผมให้นัยยะว่ายกมากกว่าเพราะภาพเคลื่อนตัวในลักษณะของ sideway down และราคา test ล่างไปแล้ว2ครั้งแล้วด้วย ถูกไหม ไอตอนที่มันลงมาปรับลงมาชุดนี้มันก็ทดสอบมา2ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนกรอบ ตอนนี้ทดสอบ2ครั้งก็มีโอกาสเปลี่ยนกรอบขึ้นไปเล่นกรอบบน ผมจึงให้น้ำหนัก ที่ด้านบนนะครับราคาเท่าไหร่1730อ่ะ นั่นคือเป้า ก็ต้องรอดูครับหลังจากตรงนี้ไปเดี๋ยวมีโอกาสขึ้น1750เป็นเป้าถัดไปนะครับอันนี้แต่ต้องบอกนะในกรณีที่หลุด D2 ให้ได้ก่อนนะครับ นะหลุด D2 ให้ได้ก่อน D2 ก็คือเส้นนี้ template เทรนต่างๆพวกนี้ ผมมีอัปโหลดบนเว็บไซต์ให้สามารถไปดาวน์โหลดได้หรือติดต่อข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของเรามาก็ได้ครับนะ เพราะฉะนั้นยังให้ภาพแบบนี้อยู่เดี๋ยวไปดูในชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งสำหรับการยกขึ้นมาชุดนี้นะครับ ผมเปิด1ชั่วโมงนะครับแต่ย่อให้มันใหญ่สักนิดหนึ่งเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับคือ D2 ของ4ชั่วโมงครับแล้วก็ D 2.3 ด้านล่างสุดตรงนี้ เรามาดูในสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับก็คือผมขอซูมเข้าไปในชุดนี้นะให้เห็นกันชัดๆนะครับคือเป้าที่1730นี่นะ เดี๋ยวผมขอซูมภาพเข้าไปจะได้เห็นกันชัดๆหน่อย ภาพนี้ทดสอบล่างแล้ว ลงไม่ได้ถูกซื้อกลับใช่ไหม Double bottom ไปแล้ว ยกแล้วทำ high ของ1ชั่วโมง เมื่อวานผมบอกว่าไง ราคาถ้าเกิดว่าขึ้นมาเนี่ยแล้วมัน collapse ขึ้นมาแล้วมัน collapse กลับมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราจะมองชุดนี้เป็นภาพของการ sideway up ถูกไหม แต่ทีนี้มันก็เลวร้ายหน่อยตรงที่ไอ้ฝั่งเนี้ยมันไม่น่าจะหลุดเทรนแต่มันก็หลุดเทรน แต่ก็ไม่ได้มีอะไรกับเราถูกไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีของมีอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่าจุดที่เราเก็บออเดอร์ยิ่งถ้าเกิดใครอยู่ member เราก็ได้เก็บออเดอร์กันไปแล้วด้วยนะครับก็ปล่อยมันไปแล้วไม่ได้สนใจอะไรมันมากมายทีนี้ภาพโดยรวมของ1ชั่วโมงชุดนี้ ผมก็ยังให้ภาพการเป็น sideway up นั่นแหละ แยกดีๆนะครับ เทรน ลงชุดนี้เป็น sideway down ระดับ4ชั่วโมง แต่ชุดยกนี้คือ sideway up ของ1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นกรอบ sideway down ของ4ชั่วโมงอยู่ที่1730จริงๆมันมี1750แต่ผมยังขอไม่คุย เพราะว่ามันเป็นจุดที่มันต้องเบรก1730ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นภาพมันก็คือการ sideway up ของ4ชั่วโมง ที่ค่อยๆปรับ low ลงมาแต่มันเป็นคลื่นของการยกตัวของคลื่นนั้น นะครับมันเป็นคลื่นการยกตัวของคลื่นนั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น4ชั่วโมงคือตัวนี้นะครับ อันเนี้ยไอ้ฝั่งที่เรากำลังอยู่คือฝั่งนี้ เพราะนั้นชุดนี้คือ sideway up 1ชั่วโมง ชุดนี้ คือ sideway down ของ4ชั่วโมง แยก2ชุดให้ภาพมีโอกาส น้ำหนักภาพทางข้างบนมากกว่าแต่ยังไงซะอย่างที่ผมบอกถ้ามันแหกตำราจริงๆนะครับจุดตัดขาดทุนนะครับให้ไว้ที่ low ของ เมื่อวานนะครับคือ1704ครับ นี่จะเป็นมุมมองสำหรับบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเบียดเบียนเวลาของคุณโทนี่มากใครที่รับชมกันอยู่เดี๋ยวหลังจากผมลงไลฟ์ไปติดตามต่อที่ช่องของคุณโทนี่นะครับสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไว้ก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์ ได้พูดคุยกันในห้องซูมห้องเทรดกันนะครับก็จะเป็นแนวทางที่จะส่งมอบไม้ต่อให้กับคุณโทนี่แล้วนะครับก็ต้องฝากความหวังไว้กับคุณโทนี่ในไลฟ์ตอนทุ่มครึ่งด้วยก็ฝากไปด้วยครับ ส่วนใครที่รับชมกันอยู่นะครับและชอบบทวิเคราะห์ของเรายังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยสำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทำให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็ต้องบอกว่าก็ได้สิทธิ์ในส่วนของการที่เข้ามาพูดคุยกันในห้องซูมห้องเทรดของเรากันนั่นแหละนะครับก็มีทั้งในส่วนของรอบเช้า แล้วก็รอบเย็นนะครับรอบเช้าเราอาจจะไม่ได้ไลฟ์บน YouTube แต่เราไลฟ์ในห้องซูมกันอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ตอนเช้านะครับช่วงสักประมาณ8 โมง 9 โมงประมาณนี้นะครับนะก็จะส่งลิงก์ในส่วนของห้องซูมให้แล้วก็รอบเย็นด้วยเช่นกันแต่รอบเย็นเนี่ยก็จะค่อนข้างจะตรงเวลาและอยู่สักประมาณ 6:40 6:45แถวนี้นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันก่อนมา brief กันก่อนนะครับใครมีแนวทางหรือใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคุยกันได้นะครับแล้วก็ใครที่เปิดบัญชีกับเรานะครับก็ยังได้สิทธิ์ member ด้วยนะครับก็ใน member จะได้อะไรมากกว่าอย่างเช่นบทวิเคราะห์หรือแผนการเทรดที่ต้องบอกว่าเป็นแนวทางที่เราเทรดกันจริงๆเอามาแชร์เอามาแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับแต่ต้องบอกนะไม่ได้สัญญาณอย่าคาดหวังถึงสัญญาณ มันต้องมีพื้นฐานมีความรู้กันด้วยนะครับใครที่แบบไม่ได้มีพื้นฐานมาเลย มาตามหาสัญญาณผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันต้องมีกลยุทธ์ส่วนตัว มีเรื่องของการจัดการการเงินส่วนตัวด้วยหลายๆอย่างประกอบกันเอาง่ายๆว่าให้มีความรู้พื้นฐานมาบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีความรู้พื้นฐานมาเลยนะครับก็มาศึกษากับเราได้นะครับทุกๆวันเสาร์เราจะมีคลาสมีสอนมีอะไรอย่างเงี้ยก็ฟรีครับในห้องซูมของเรานั่นแหละไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรไม่ได้มีเงื่อนไขด้วยนะครับหรือไปดูคลิปสอนย้อนหลังของเราก็ได้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับเดี๋ยวไปพบกันต่อในรายการของคุณโทนี่ตอนทุ่มครึ่งขอบคุณครับ